เล่นอะไรดี อีเน็ตเอดีอีกแล้วเหรอ
มันพูดอย่างนี้ล่ะ
ปิงไหนวะ
ปีมันยมหน้าอะไรอีก
แอะ หล่อมากเลยอ่ะหูคนอะไรไม่รู้โคตรหล่อเลยหล่อ เกิดชาติหน้าอยากเป็นขี้เล็บในซอกตีนเขาจังเลย
สาธุได้เป็นจริง
เออ
ไม่เอาสิ
ตาย
อย่าสาธุสิ
ต้องสาธุแล้วล่ะ ดู99 จะรี
อืม
เต้นสิจะเต้น
ไหม เอาแล้ว
เอาอีกแล้วเอาแล้ว
อะไร
เอาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว
โอ้ ว่า
สู้ๆนะทุกคนอย่าฝากความหวังไว้กับน้องโวมากนะคะ
อ๋อไม่เคยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันไม่เคยฝากอะไรไว้เลย นอกจาก เงินค่ะ
เนยเนยเนยฝากเนยทำไมอ่ะ
เนยอะไร
เนยพูดว่าเนย
ฉันพูดว่าเงิน
<laughs> ล็อกคนละตัวไปเลย เอ๊ะหิวไปแล้วหนีเร็ว เออไม่ตายมันไม่ตายมันเอ็กซอร์หนู เหี้ย
อีกทีเดียวนั่นน่ะ
โวมันนามันหมดโอ้ย
ไอ้หนูโนบน
อุ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ
ฟาร์มเร็วๆอี
เอาวะเอาวะ
เน็ต ก่อนที่ฉันจะโมโห
<laughs>
<laughs>
ว่า
โอ้โห
เหี้ย จะกลับไหมอ่ะ
กับ
ว้าเอ๊ะ
โอ้ยมี teleport ไหม
ไทเทเล
นี่ไงเวอร์เวอร์มาแล้ว
และคิดว่าพวกฉันทำอะไรได้
ไม่เป็นไรก็แค่ทำอย่างนั้นแหละกวนๆมันก็พอ
อุ้ย ไม่ถึง
เมือง
นี่เจ๊ยิงเลยเออเน็ตยิง
เน็ตติ อีเน็ตจะมาเล่นอะไร
เออ
Morgana AD หรอ
<laughs>
อุ้ยน่ารอ
วนไปแล้วนะวนไปแล้วนะอย่าซ่า
อย่า
ว้ายว้ายทำยังไงดีทำยังไงดี
เหี้ย แล้ว เมืองตายแน่เลยเออ เอ้ยตาย
ไม่ถึง
อีเวอร์เดินแบบนั้นใครจะเข้า
กูก็เลยกลัว
เจ๊
เออ
เออ
ระวังนูโน่
โอ้ยมัน
เจ๊
ล่างระวัง
เออ โอ้ยมันเอากูก่อนเลยหนึ่ง
เน็ตไปเตะ
โอ้
เวอร์ไปดูบอลแทนเบนซ์ก่อน
รอด
เวอร์ไปดูบอลแทนเบนซ์ก่อนก็ได้นะ
ได้
ดูแล้ว
อีดอก
โอ้รอด
Why I cannot
วัดขนาดค่ะ
เจเดี๋ยวมาเนอะแป๊บหนึ่งนะเจนะ
ไม่ได้
เจชิบหายแล้วนะ
เหมือนจะซวยยังไงก็ไม่รู้อะ
เข้ายานแล้ว เจ๊ตายนะน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ๊กลับบ้านเลยเดี๋ยวหนูไปเฝ้า
ยิงมันเลย
นิดนึง
เลิศเน็ตดีมาก
อีไคซาตายปะ
เยี่ยมว่ะ ตายเจ๊
ตาย
ระวังคาตาคาตาหาย
ไป ชิด
มังกรบ้าออกมาดีมากอ้าวอีดอก
ชิวดอกครับ
อืมใครฝ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขวดก็ลองไป ตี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 ไปเตรียมสมัยดี
ช่วยหน่อยค่ะ
ฉันกลัวอีใครฝ่ามันยิงอันนั้นมาจัง
มาละยิงละหนึ่ง
เจ
อีเนส
โอ้โห
ดีก่อน
เอา
โป๊ะมาก
ยังดียังดียังดี
หนูโดนมัน เจหนูโดนมัน
อีเนสยิงมา
อีดอกหนูโดนมัน
อีหน้าชั่ว
หนูโดนอายุอยู่
หยุดหนูโดนนั่นโดนนี่ก่อน ทั้งน็อกทั้งสตันเมื่อกี้
มัน มันก็มาตัน
เจ๊บน
ต่อ
บน
เร็ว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 
หยุดกันเร็วๆๆ
ไม่ทันแล้วละมั้ง
ทันแล้วล่ะนั่นน่ะ อุ้ยได้ด้วยอีขวดเข้าไปเลย
อืมไม่ได้ว่ะ
อีเนส
ระวังให้ขา
ฉัน
เมื่อกี้มัน
คาตาอยู่นั่น
จะแจ้ง
มีปิงขึ้นอ่ะ
นูนูยังอยู่แถวเนี้ย ดีกว่า
อ้าวมันซอนย่าแล้วเจ
เออปล่อยมัน
<laughs> ก็ระวังอีใครกับอีนั่นนะ
ปอด
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะ มันปั่นไปแล้วนะ ช่วยทีค่ะ
ไม่โอ้โหเลือดน้อยมากเลยอ่ะ
แน่แล้วแน่
ช่วยไม่ได้วะถอยเลยถอยเลย
แล้ว เนี่ย
เน็ต
กูไปแล้วค่ะ
ไม่
อีดอก
เน็ต
โอ้ยเออเออ เออ
หายกันแล้วนั้นเนส
เนทบอกว่าเอาดู เนทบอกว่านึกว่าเจจะเสียสละ
ใครจะไปเสีย
เอา
หรือว่า
สละอะไรให้มัน
เนท
อ้าวตายแล้ว
แล้วอีนี่อะไรเนี่ย
ครับชีวิตนะ
เนทบอกว่าอุตส่าห์จะกลับไปช่วยเจโดนเจ แย่งอีกทีหนึ่ง
ทำไมมันดูเปรี้ยวๆล่ะ
มันเปรี้ยวอยู่แล้วไหมมันมีอันติ
เฮ้ยนั่นไงคาตา เฮ้ยอีนูด้วย
มาเต็มเลยจะวิ่ง
เลย
สวยสวย
เร็ว เร็วมาเร็ว
ดักเวอร์ไหมเอาไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องมาแล้ว สี่มันมาสี
มาขวดกำลังไป่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวิล
เวอร์รอบมารอบมา โอ้โห
เฮีย
เออมีแคทอยู่กับกู
คาตา
ไม่ได้นะไม่ได้ถอยถอยถอย
คาตามาคาตามา
โอ้โห
อีดอกเอ้ยเข้าไม่ได้เว้ย
เออ
เฮ้ยอีเนสระวัง
เราหนุดรอดอยู่
ต้อง เอาไงดีอ่ะ
กลาง
วัวโดนล้อมแล้ว
มานี่
เนี่ย เฮ้ยเอาอีนี่ไหม
ไข่สาอีก
ทีนี้เอานี้
นี่
เร็วมาเร็ว
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวจะเข้ามา
เป็นทุกได้
ได้
สวยออก
มังกรไหม
มังมัง
ได้ไหม
ฮิวฮิว
มังลมเหรอ ไว มันมาละเจ
มันไม่เอาหรอก
มันมาเยอะด้วยอีเหี้ย
อุ๊ยตายแน่เลยโดนสตัน
โอ้ข้างบนเลยมา
มาเบน เจ้าชูแกนอีกรอบหนึ่งนะลองดู วิอีสัตว์กูโดน
เออ
มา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 เอาดิมันราคาเอง
คาตา คาตาเดิน
ใช่
ระวัง
ซ้อนหลัง
เอาไข่สาก่อน
เร็ว
เฮ้ยคาตา
อีแคทมันล็อกได้
นั่นแหละนั่นแหละ
อีพวกขี้อ่ะต้องตายให้หมด
อุ้ย คาตา
เจ เราเนี่ยแหละ
มัน
ระวังมันกลับมาหา
ปวดไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ ปวดกำลังไป
อยากจะเปลี่ยนเป้าหมายใช่ไหมได้ อีพวกขี้หนีกูไม่หมดหนีเข้าไป
เออ บัวล็อก เออ
โอ้ยมันยังหนี
หนีใช่ไหม
คิวอีเวอร์เอ้ยคิวอีเบนเร็ว
พอแล้ว
แบ๊ะแบ๊ะ
<laughs>
เออหนี
ระวังตาย
กลับบ้านไปอยู่ในป้อม
เนี่ย
โอ้โหโอ้โห แรงอะไรขนาดนั้นล่ะ
อุ้ย ช่วยด้วยค่ะ
สวยสวยเวอร์สวย เออสวยมากเมื่อกี้
ไหวแล้วเด้อ
มังกรจะมา
กูปิงขึ้นน่ะ
ยิงไปนกยิงไปค่ะนกยิงค่ะ
มา ยิงบอลยิงบอลอยู่
โอ้ยโอ้ยปิงขึ้น
ถอดหัวยิงนก
ออกไป
กูปิงขึ้นเยอะมากอ่ะ
มึงมันเห็นแล้วหนึ่ง
พอกัน
เอาเหรอ
ต้องสมัยอ่ะ
ไป
โอเค
เอามันเลย
แข็ง
เอามันเลยเอา
ไม่เอาเอา <laughs>
เอ๊ะ
เมื่อกี้ปิงมันขึ้นอ่ะ
ระวังตรงนี้
ไม่ได้ อืมตัวเอกกับควาย
ลืม
ไปเถอะ เราพอก่อนพอก่อนมันเปิดกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านมันเยอะแล้ว
ออก เอา นี่แน่ โอ้ยครับ
โอ้ยโอ้ยปิงขึ้นเหี้ยอะไรเนี่ย
กลับบ้าน ปีขึ้นกลับบ้านก่อนไหม
หนีแล้ว
มันใช้แอปอะไรหรือเปล่าอ่ะ
สัตว์
เลิศ
มึงมันมากันหมดเลย
เว้ยมันเอาบาลอน
ถอยถอยถอย
ไอ้นูนูกดหมา
ไปอ่ะ หรือเปล่าวะ
ถอยก่อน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 
นูนูกดหมา
ถอยก่อน มันเอาบาลอน พอ
นึกว่าเอาป้อมเอง
ฆ่ามันฆ่ามัน เยอะๆไว้เยอะๆไว้ก็ได้
ทำไมมันปิงนี้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
แล้ว
เอาใครตะก่อน
หายไปไหนละ
โอ๊ย
ไป
เร็วทำภารกิจของหล่อนต่อไป
มัน
เอาให้ได้ป้อมนั้นน่ะ
กลับบ้านแล้วแหละถึงแล้วมั้งมะ เฮ้ยมันไม่กลับเว้ยมันไม่กลับ
เจ๊
มึงปิงมันขึ้นอ่ะ
อีนี่กลับ
ไม่ต้องกลับแล้วปิด
ไหนก็ไหนๆแล้วแคะเลย
เออ
ทุบมันค่ะทุบมัน
เอออีกที
โอ้
ทุบมัน
เออทุบมันอีกทุบ
ย
ใส่ความแค้นของฉันเข้าไป
อะไรแคะไอ้
เออ
สู้ ยิงไป
เออ
เออ นี่ตีนี่ตีนี่เออเออแดกแล้ว
ไปเลย
เป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่า
เด้งขึ้นแบบ
เอ
600-700เลยอ่ะ
ทำไม
เอไลท์ไง
ไม่ปกติมันไม่ได้ขึ้นไหม
เอไลท์อยู่ โหตัวใหญ่จัง เอาอีนูนูก่อน ไม่ต้องเข็นเข็นอะไร
เออ เปลี่ยน
อ่ะใครกล้าลงมาลง มีบัฟให้กูวิ่งเร็วไหม
ไม่เดี๋ยว
ไม่มีค่ะ
เรา
ฉันกลับไปเฝ้า
ดันดีกว่าปะ
นี่
บ้านนะ
สโลว์แล้วอีดอกสโลว์แล้ว
แฟดไปแล้วแฟดไป
แฟดไปแล้ว
เอาหายไปไหนแล้ววะ
แล้ว
แฟดไปแล้ว ดันก่อนไหมบ้านเราโดนดันหมดเลย
อีเนสไปดันล่างเร็ว
อ่ะ
ขวดเดี๋ยวขวดไปดันนะกลาง
เอ๊ะ
ไปไปขวดไปดัน
โดนดัน ไม่ก็ไปตรงนั้นกันเลยก็ได้อะถ้าไปไหวเดี๋ยวขวดดันกลางไปหา
ด้านล่างเลยก็ได้นะ
แต่
เออดันแล้วเนี่ย
โยเหรอ
เนี่ยกลางกลาง อย่าตายอย่าตายเออ อุ้ย
อุ้ยอี
อุ้ย
นกอีนกเดินเร็ว
โอ้
นกก็คือเหยือก
โอ้ยอีเนี่ย
วิ่ง
เต็มมากอีเนี่ยหน้าหลัง อือหือโอ้ยอะไรอีสัตว์
สวย
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยโอ้ย
ช่วยยังไงโอ้ยปิงขึ้น
มัน มันหนีกูได้มันมากเลย ของอะไรออกสโลว์สโลว์
เสร็จแล้วไปกลางเสร็จแล้วไปกลาง ระวัง
โอ้
เจ๊ ดูให้เจ๊ก่อน เออ
เจ๊รอด
ไปไปไปไม่ต้องมาต้องปวด
โอ้ยโอ้ย
มีไกล
อยู่ไหน อุ้ย โอ้ อีเหี้ยยังจะรอดอีกนะ ตีตีตี อ่ะ
มานะ
จริง
ฉันไม่ได้ลาดนะ
ไม่จริง
หล่อนมีอะไรหล่อนโทษ skill สองฉัน
โอ้ย
อ๋อมีอ้อมอยู่ลืม
รอเพลงใครสายอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
โดนล็อกล็อกแบบ infinity
ในเมื่อมึงไม่กลัวตายก็ตายซะเลย
ตาย
โดน <laughs> ล็อกแบบไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะ
แล้วแบบอย่ายุ่งกับฉัน
ไอเทมนี้มันดีมากโอ้โหเอางี้เลยเหรอ
ซุปเปอร์มินเนี่ยนอยู่
เอาอย่างนี้จริงเหรอ เนทรถหนาเนี่ยเราโผล่มามันจะได้งงเลยว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอม
ไปช่วย เยอะก่อน
ช่วยอยู่
ไปไป
อีเสคลักษ์อีแก้วอากาตบมัน
อืม
จำได้ไหม
เราไป
เอ้ยเอ้ยรู้แล้ว
เราไป โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เออ
บาลอนไหมมึง
ไปข้างตรงนี้โดนแล้วเนี่ย
อีดอก
<laughs>
อีแคทมึงมาปิดตรงบ้านละอีดอก เดินช้ามากอีแคทมึงตาย
จบจบจบ
แดกยามั่นเลยอีควาย
ทาไอ้นี่มาอีกแล้วเน็ตระวัง
ไปช่วยเร็วอ๋อมันเอากูอีกแล้วอย่าเออ
คือ สี
อุ้ยหนีไม่ได้ตายเลย
เน็ตยิงไป
แดกยามั่น
เอ
ไม่ฉัน
ควาย
๊
ตายนานมากอ่ะยังไม่ได้
ชนะแล้ว
สวย
ทำอะไร
สนุก